กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเรามาดูสิครับว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ผมยัง ไม่บอกราคานะครับผมจะกลับมารับซื้อแต่ผมยังไม่บอกราคานะครับผมจะบอกราคาก็ต่อเมื่อผมรับซื้อจริงๆวันนั้นเลยครับท่านผมจะบอกราคาอย่างจริงจังเลยนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆ ติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วพี่จะรู้เองว่าผมจะติด รับซื้อวันไหน และราคาเท่าไหร่นะครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพ.ศ.อะไรครับพ.ศ. 2545ครับท่าน2545นะครับท่านสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับเรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สำหรับปี2545นี้ จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปี2545นี้ 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนก็อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 40 บาทเลยนะครับ